นี่เป็นวันเกิดของน้องอรรถครับ น้องแฮปปี้
อีกคนหนึ่ง
อ่าอีกคนหนึ่ง
จะแดงได้เลยไหมจะแดง
ไม่เพิ่งเพิ่งได้รับแพ็คเพิ่งได้รับไอ้ไอ้
Happy No
Happy No War มาเมื่อสองวันนี้เอง
วันนี้เป็นวัน
สองวัน
คล้ายวันเกิดของน้องเขาก็แสดงความยินดีด้วย
ครับ
ให้มีความสุข
ครับ
ให้
ร่ำรวยครับ
คิดประสงค์สิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา
เจ็บรวยรวยรวย
เจ็บอ่าเจ็บไม่หมอหมอกิติครับหมอกิติเขาบอกเจ็บไข้ไข่ไม่สบายอะไรไปหาหมอได้หมอมียาทุกอย่าง
ไม่ใช่ขออนุญาตถ้าเปรียบได้เวลาหาเขาก็ได้เขา
เขาเขา
เขาอีกแล้ว
Happy birthday to
ลืมลืมปายันปายันเรา
เดี๋ยวร้องเพลงแล้วป๋าต่อ
ป๋าอยากจะบอกว่าน้องอรรถเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งในกลุ่ม
ของจ่าแดง
แล้วไม่เคยมีนิสัยนอกลู่นอกทาง
ท่องมาแล้ว
นะครับคนนี้มีอย่างเดียวรักรถสีเหลืองคันนั้นมาก
แต่ไม่รักคนซื้อให้
แฟนอาจจะอิจฉานิดนึงว่าทำไมเช็ดแต่รถนะครับ
ไม่เคยเช็ดเมียเลย
ไม่แรงนะเนี่ยแรงมาก
พูดอะไรออกไป
อันนี้อันนี้ต้องขอยกเว้นเพราะทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เฉพาะอรรถนะครับ
อย่าอย่า
ผมผมเช็ดเมียผมด้วยครับ
จัง
นานเนี่ยเนี่ยเกียร์จะหมดแล้ว
Happy birthday
Happy birthday
ยังเนี่ยยังไม่ขึ้นต้นเลย
ช้าไปช้าไป
Happy birthday to you
เร็วหน่อย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ภรรยาเชิญทางนี้ครับภรรยามีปัญญาเชิญทางนี้ใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอภรรยามาก่อน
เป่าร่วมกันเพราะเป็นเค้กคู่
เพราะเราจะได้เที่ยวกลางคืนได้นานๆหน่อย
จัดไป
ก้อนคนละก้อน
เย้เอาเด้งอย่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 าเด้ง
รวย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 
อัดเมื่อไหร่มาอัดเขาทีอ่ะ
เขาอีกแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นงานเป็นการเลยจ้า
ก็ผมพูดอะไรผิดอ่ะ
ป๋ามาพูดต่อ